กระโถนไหม
สวัสดีครับ
อุ้ย
คุณผู้หญิง
ตายแล้ว
โอ้ย
ว้าย
โอ้ย
เออ
กระทันหันมากเลยชุ
เออ
คุณเป็นคนสวยจริงๆเลย
อุ้ย
ผมไม่เคยพบเคยเจอ
ว้าย
โอ้โห
ที่เคยสวยอย่างคุณสวยไม่เกรงใจใครสวยจริงๆ
อันนี้อันนี้ชมบอสหนูใช่ไหม
ก็จริงๆแล้วอ่ะก็อยากจะเขินมากๆอยู่หรอกนะ
ก็ใช่อ่ะ
แต่บังเอิญว่าชินแล้วเขาพูดกันเยอะ
เดินลงไปเนี่ยคนเขาก็พูดทั้งนั้นแหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกบอก
ฮะ
ไม่ต้องไหวมันมากเดี๋ยวมันเหลิง
ไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหม
ไหวทีเดียว
ดูอ่อนหวานจังเลยอ่ะ
อยากทราบว่าคนคนสวย มีชื่ออะไรหรือครับ
อ๋อ
อยากจะรู้จักชื่อ
พูดงี้ก็ฟังได้หน่อย
บอกมาเลยชู
เอ่อ จะแนะนำตัวให้รู้จักนะจ๊ะ คนสวยคนนี้มีชื่อว่าชุลีพรจ้ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชุลีพร
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อได้ยังไงชื่อชุลีพร
ไม่ค่อยจะอย่างนี้นะอยู่ดีๆก็ขำเออสิใส่ยาจะหมด
ชื่อยาวเหมือนทางรถไฟ จะเปลี่ยนชื่อให้ไหมชุลีพรมันยาวไปชื่อสั้นๆเลยคำเดียวอีพร
ตายแล้ว
อีพร
มากไปแล้วนะ
แม่ครับพี่ครับ
แก
ผมเล่นในท้องเรื่องได้รับคำว่าพร ถ้าไปตรงกับใครผมอภัยด้วยนะครับ
ไอ้
มึงชื่ออะไรอีพร
จะมากไปแล้วนะ
อีพรพรพรนะจ๊ะ
พรพร อีพรพรพรอีพรพรพร
นะจ๊ะอี
อีพรพรพร
อีพร
หยุดนะ จะมากไปแล้วนะ
เฮ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย
ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ พูดจาหยาบคาย
ใช่
ปากเสียที่สุด นี่ลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ เขาไม่พูดจาหยาบคายกันหรอกเฮ้ยแล้วมึงชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
โอ้โหย
ฮะ
บอสจะผลักแรงไม่ได้ลงเสาเข็ม
อย่าผลักสิ
ทำไม
ทำไม
เดี๋ยวเซ ไอ้ มันเอาแน่ผม
มันเอาจริงฮะใช่อีผู้หญิง
ยอมมันก่อนยอมมันก่อน
มึงเป็นผู้หญิง ต้องมีคำว่าอ่อนหวานบ้าง
เออ
แต่จะถามชื่อคน
อย่ามาชี้หน้า
ทำไม ทำไมชี้ไม่ได้ จะถามชื่อคนน่ะ ทำไมไม่ถามดีๆ
เออ
ถ้ามึงมาถามเฮ้ยชื่ออะไร เฮ้ยมึงชื่ออะไรวะ ใครก็จะไปตอบมึงถามดีๆกูจะตอบให้
ไอ้นี่บทบาทเยอะ
สุดยอดสุดยอดเลย
เป็นไง
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
เออ
วอร์มไว้ก่อน
เออเออไม่ทราบว่า คือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออพ่อรูปหล่อเออนี่นำชัยปะคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้เพิ่งเคยเห็นตัวจริงโอ้หน้าตาดี่มากเลย
ใช ตัวจริงดูดีดูดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่ารัก
เออไม่ทราบว่าเออในเรื่องเนี่ยแสดงเออชื่อชื่ออะไรล่ะคะ
อยากรู้ชื่อข้าพเจ้า
ชื่ออะไรจ๊ะ
นามข้าพเจ้า
โอ้
โอ
โอ้
พระองค์
สง่างามมากเลยเพคะ
ราชโอรส คชสิงห์
โอ้
ลีลาเขาต้องสั่นไง
โอ้สั่นสั่นสั่น
จะเยี่ยวเหรอพี่
เป็นมาดของกู
อ๋ออ๋อมา
โอ้ลักษณะ ยกมายกมาไม่ได้ลงเสาเข็ม
ลมพัด
เร็วๆอย่านาน
โอ้สง่างามมากเดี๋ยวเดี๋ยวขอช้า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 ชัดๆอีกทีสิคะชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่ออะไรนะคะ
นามว่าราชโอรส คชสิงห์
โอ้
โอ้
โ
สุดยอดสุดยอด
โห
อ้ยอกเลย เอ้าเอ้า
อุ้ย
โอ้ ไอ้ คน
เฮ้ย
ถอยว่าแต่คนอื่นเขาไอ้ที่จริงตัวเองก็ชื่อทุเรศทุเรศนึกว่าชื่ออะไรที่แท้ก็ชื่อไอ้คน
เร็ว
อีพร
ไอ้คน
อีพร
ไอ้คน
โอ้โห ไม่รอจังหวะด้วย
มากไปแล้วนะ
นี่
เฮ้ย
อ๋อ เดี๋ยว พร เขาสงสัยอ่ะ